ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไลค่ะ พี่น้อง แม่ไลได้ยินว่าเพิ่นได้เลขมาแล้วพี่น้อง เพิ่นฝันดีอีกคือเก่าพี่น้อง แม่ไลงวดวังหัน เพิ่นก็ขอโทษขออภัยนะคะ เลขลูกชายเพิ่นบ่ได้ 87 พะนะ เลขลูกชายเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปไถนาก็เลยบ่ได้ถามกันนะคะ โค้งสุดท้ายก็เลยบ่ได้นำเลขลูกชายเพิ่น แต่งวดนี้เพิ่นว่าสิได้อยู่พี่น้อง สิได้เลขลูกชายอยู่ว่าซั่นว่า งวดนี้จะพยายามเอานำลูกชายมาให้พี่น้อง เอา งวดนี้งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 68 นะคะ แม่ไลฝันดี เพิ่นได้เลขตัวใด เฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ไลสวัสดีค่ะ อันงวดวังหันบ่เข้าเนาะ ก็ขอแก้มือให้ละ จักเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มีผู้ฮู้จักว่าเลขจะออกตัวใดเนาะ
มันเขียนให้อยู่ หากบ่ได้ เพิ่นลืม ปาไว้ซื่อๆ
คือเพิ่นเขียนให้อยู่แม่นบ่วังหัน
857
857
ว่าสิพากันตัดซื้อเอา บ่มีผู้ตัด
โอ้ แสดงว่าแม่ลืมลงช่อง
ลืม แม่นบ่ ลืมลงช่องอีก ลืมเว้าเพิ่นฟังหยัง
เพราะว่าได้มาเอาโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
เออ ผัดลืม
เออ หันลืม
ไปปัวคนแล้วก็เลยลืม
แม่ก็ไปลำ
ถึงอันน้องก็บ่สำบายก็เลยใจบ่ดี ก็เลยบ่ฟังมานำเอาอันนี้เนาะ
จ้า จ้า มัน
เพิ่นก็ให้ตรงๆ พู้นแหล้วเนาะ
อ๋อ
อัน 857 นั่นเฮาก็มาตัดซื้อเอา
ตัดซื้อมันก็เข้าที่ 87 มันก็เข้า
57 75 ก็คือจบดีล่ะ
ค่ะ แต่ว่าแม่ได้ซื้อบ่ล่ะนี่
บ่ได้ซื้อ
แม่ก็บ่ได้ซื้อคือกัน
บ่ได้ซื้อ อันไป
แสดงว่าฝันดีนี่ได้เลขมาอยู่
ฝันดีได้เลขมาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาแล้ว ยังว่า คือฝันแนวนี้ คือฝันดี ไปซื้อเสื้อใหม่นำเขาอีกพุ้นเด้ เมื่อคืนนี้
ติ
เป็นบุญแตกตึมตึม
ค่ะ
ฝันเพิ่นก็ว่ามื้อเช้านี่ ป๊าด แม่ออก อันปู่กับฝันว่า อันอยู่วัดเป็นบุญบักคักเด้อ ว่าซั่น
อ๋อ จ้า
เพราะว่าไปถวายอันนั้นนำเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
ถวายอันพวงมาลัยนำหลานนั่นล่ะ
อ๋อ แต่กี้แต่ก่อนนั่นแม่ก็เคยฝันนั่นว่าวัดเป็นงานบ่แม่นแต่กี้
ก็วัดเป็นงาน
มันก็ออกเลขวัด
ก็ออกดิ ออก 30
ออก 30
ออกอันเลขวัดนั่น
เลขวัด 30 เนาะ
30
จ้ะ งวดนี้ก็ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยว
ว่าวัดเป็นงานอีกบ่แม่
เอาอันฝันว่าเป็นงานขายของเต็มวัด
ค่ะ
ขายย่างไก่ย่างกา ขายผ้าขายแพรเต็มบักคักอยู่ว่ะ ก็เลยไปซื้อเสื้อนำเขาได้ตัวหนึ่ง
โอ้ ได้อยู่ตัวนี้ ค่ะ แต่ว่าแม่ได้เลขมาไปค่ะ
ได้มาแล้ว
ติ
เอาไปไว้หัวบ่อนนอน หากบ่ทันได้ซื้อ ทันมีผู้ขาย เขาว่าทันได้เปิดขาย
ค่ะ เอามาแล้ว แล้วก็ฝันแบบนี้ เอาเลขมาก่อนจั่งมาฝัน
เออ มาฝันเมื่อคืนนี้
จั่งมาฝันเมื่อคืนนี้
เอามา บ่แม่ อันสองมื้อแล้วเลขกัน หากบ่ทันซื้อ
ค่ะ วันนี้บ่ทันซื้อ เอาแน่ๆ ซะก่อนแม่นบ่
เอาแน่ๆ เอาแน่ๆ ก่อน
เสี่ยงแน่ๆ ซะก่อน เอาแน่ๆ
พากันไปเอาก็ว่าแม่นนั่น ผู้หนึ่งก็ว่า 59 ผู้หนึ่งก็ว่า พากันเว้าอยู่อีสู 09 ดิ อันหนึ่งอัน หมู่เพิ่นว่าบ่แม่น บ่แม่น เพราะว่า
อันนี้พากันไปเอาอยู่ต้นจันทน์แม่นบ่
ต้นจันทน์นี่ ต้นจันทน์
มันสิเห็นบ่คือกันดอก แต่ละคน
มันสิเห็นบ่คือกัน บัดนี้อัน มื้อวานนี้หลานเลยว่าเพิ่นอยากกินหมากไม้กับอันปลาหมึกกับพวงมาลัย ก็เลยไปทำความสะอาดนำเพิ่นอยู่หั่นล่ะเมื่อวาน
ผู้ใดฝันแม่ว่าเพิ่นอยากกินหมากไม้
อันหลานสาวผู้เขาถืกกันล่ะ
ติ
อันเพราะว่าดวงเขาเข้ากันกับเพิ่นเนาะ
อ๋อ แสดงว่า
เขาก็ถืกบ่คักพุ้นนะ
หว่างหนึ่งหั่นมีผู้ถืกนำต้นจันทน์อยู่แม่นบ่คะ
แม่น ได้ผู้ละ 20,000 30,000 พุ้นนะว่าหั่น
เป็นหลานสาว
เป็นหลานสาว ของคุณยายบ่ หลานสาวพ่อใหญ่นั่นล่ะ
โอ้
เออ น้องเขาอันเป็นอันแม่ใหญ่เขานั่นเป็นน้องพ่อใหญ่อยู่เฮือนนี่
เขาเจ้าเห็นตัวใด เขาเจ้าคือ
เขาเจ้าเห็นนั่น อัน 309
เอา
เพิ่นถืกสาม
สามตัวเลยตัวนี้
เพิ่นถืกสามตัวเลยดิ
จ้า ป๊าดโธ่
เพิ่นก็มาซื้อ 09 โอ้ย ยายพันหน้าก่อนนั่นว่าไปขัวเอาหอยอยู่โศกกระเดา ก็หาออก 09 เฮาบ่ตี
จ้า
บัดนี้มาขัว งวดนี้ก็ว่าผู้เฒ่ามายืนเบิ่งผู้หนึ่ง อันขัวหอยเฮา เฮาบ่เอามาหั่น
หอย
ก็เป็นนั่น
หอยก็เป็น
เออ ศูนย์ เป็นศูนย์อยู่แล้ว
เป็นลัทธิของแม่
แม่ก็เลยว่าแม่ งวดไปโศกกระเดาคือกัน ไปตีเอาตัวอื่นก็ออก 09 คือเก่า แม่ว่าอยู่ที่ว่ามื้อนั้น เฮาก็ยังไปตีเอาอันไม้อันหนาพุทธพื้น ก็คิวคัก
ก็บ่จื่อแล้วเนาะแม่ มันเคย
เขียนไว้เด้ เขียนไว้หมด ปาด ออกงวดนั้น
แต่ว่าบ่เห็นนำเพิ่น บ่ฮู้จักนำเพิ่น
บ่ฮู้จักนำเพิ่น
อัน 390
บ่ แต่เพิ่นก็อยู่บ้านน้อย เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนี่เนาะ เพิ่นอยู่คนละบ้าน
บัดนี้เพิ่นไปเอาไป เพิ่นมาไป
มาแล้ว มาบวงสรวงเมื่อวานนี้
บวงสรวงแล้ว
มาอันเอาปลาหมึกกับหมากไม้กับอันพวงมาลัยให้เมื่อวานนี้ ยายก็ไปอันปัดหม่องเพิ่นอยู่นั่นล่ะ นำเพิ่นอยู่
แสดงว่าไปเข้าฝันเพิ่นอยากกิน
เออ
ปลาหมึกว่าติ
เพิ่นอยากกินปลาหมึกกับหมากไม้ ก็อยากได้พวงมาลัยสีเหลือง ดอกดาวเรือง เพิ่นบอก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาไป
เพิ่นก็เลยมาบวงสรวง
เพิ่นก็เลยเอาไป เออ
บ่ทันได้เลขบ่ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นมา บ่ทันได้ บัดนี้เพิ่นก็ยิ้มใส่ผู้เอ็ดพุ้นดิ
จ้า
เออ อันงามงามเพิ่นนั่น นั่นแม่ใหญ่ยิ้มใส่หลานแล้ว มันว่านั่น อันยิ้มใส่
เพิ่นมีเซนส์
เพิ่นน่ะ โอ้ย เพิ่นนั่นมีเซนส์เนาะ
เอา เพิ่นอยู่ไส เพิ่นบ่ให้ข่าวให้ทางช่องบ่แม่
โอ้ย เพิ่นอยู่บ้านน้อยปะกุงพุ้น
ติ
เพิ่นบ่เคยให้
บ่มี
บัดนี้หาก่อนนั่นก็ นี่ได้งวดที่สามเพิ่นให้เต็มๆ นี่ เพิ่นได้สองงวดเลยเด้
ป๊าด บาดนี้ละ
งวดที่สาม งวดที่สี่ที่บัดนี้สิเข้าบัดนี้
เอาติ
งวดที่สี่เพิ่นได้สามงวดแล้ว งวดที่สี่นำเฮานี่
โอ้ ถ้ามื้อใดอีกก็แม่
ว่าวันที่ 26 ยายเลยว่า วันที่ 26 ยังมาเอาได้ล่ะ มื้อดับ ก็เลยว่าจั่งซี้ อัน มันก็เลยมาเอาเลขโทร มันก็เลยเอาเลขโทรให้
ค่ะ พอดีก็สิมาเอาโค้งสุดท้ายอยู่ดอก คันว่าจั่งซั้น คันเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำกะสิมาเอานำแม่คือเก่าล่ะเนาะ
บ่ คันนั่น คันแม่นนั่นคบเขา เขาก็สิลงถ่ายทำคือเก่าล่ะ มันหาบ่คบเขาเนาะ
วันที่ 26 มาสิพ้อบ่ เพิ่นสิมาตอนใด
วันที่ 26 บอกมันนั่นว่ามื้อดับ
มื้อดับ เพิ่นสิมาแต่เช้าบ่
มันถามหาเงินอันปากผีนะ มันหากบ่มี
เอาเงินปากผี
อันผู้นี้ผู้ใดนี่แหละถาม แม่ใหญ่เจ้ามีเงินปากผีบ่ ซั่น บ่มีแล้ว แม่ใหญ่ก็บ่ได้จักเทื่อ ได้แต่กี้จักไปถิ่มทางใดหมด
แสดงว่าเพิ่นนี่มีเส้นนำ
มี เออ มีเส้นนำ
เพิ่นมีเส้นแล้วเพิ่นก็ฮู้จัก
บัดนี้ยายดวนก็ไปเมื่อวานนี้เพราะว่าแจกข้าวแม่ใหญ่ปา
ติ
แม่ยายดวนก็ไป เพิ่นก็มาหายายดวน ยายดวนปวดหัว ยายดวนเลยว่า โอ้ย อย่าพามาเด้อยายเอ้ย อย่าพามาเด้อยายดวน ละเบิกเพิ่นหนี
ติ
เออ มา เพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆ ใส่อีนี่แหละ อีได้เลขนำเพิ่นนี่
เพิ่นติด ให้ว่าเพิ่นถืกกัน
เออ เพิ่นถืกกัน
เว้าซื่อ
เส้นถืกกันกับอัน เออ นางนี่
เพิ่นเส้นถืกกัน จั่งสิมาเอาเด้อพี่น้อง ถ้าฟัง ถ้าสิมาเอาโค้งสุดท้ายนำแม่คือเก่า มื้อนั้นเพิ่นสิมาเนาะ วันที่ 26 ว่าติ เพิ่นสิมาตอนใดเนาะ
ยามมื้อแลง
โอ้ ยามมื้อแลง
ยามคืน
ยามมื้อแลงมาบ่ได้แล้วคันเนี่ย
มายามมื้อแลง ยามมื้อเช้ามันบ่ได้เอา
โอ้ย มาเอาโค้งสุดท้ายนำแม่
มันมาเอา คือเก่า ก็เอาได้คือเก่าแหละ
เอา บัดนี้เว้ากันเป็นกัน บัดนี้แม่ เลขตัวใดก่อนที่แม่ว่า เว้าใหม่อีกกัน
อัน 350
350 อันนี้เห็นจากไสคะ
อันนี้อันเพิ่นบอกไปทางหมอ เพิ่นว่าอายุเพิ่นกับอันเพิ่นบอก นี่ล่ะเพิ่นว่า เอาให้มันแม่นเด้อเพิ่นนะ
ค่ะ
กับอัน
ผู้ที่บอก
กับ อัน 503 เพิ่นบอกตัวเดียวกันนี่แหละ กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา 503 มันก็ตัวเดียวกันแต่แค่กลับกันซื่อสับกันซื่อ
เออเพิ่นบอก เออ เพิ่นบอกจังซี่
บาดนี้ผู้นี้ที่เคยเอามาให้แม่ เจ็ดอิหยังก็ 758 น่ะบ่ หรืออิหยังก็ บางหันติ
อันบ่
เอามาบางหันบ่
อันไปลงมื้อนั่นนะ ลงมื้อบาง
คนละหม่องบ่
เออ แม่ คนละหม่อง อันนี้ไปฟังหมอ ลูกชายนี่ไปปัวเขา
ติ โอ้
ผีเลยมาถือเพิ่น
โอ้
ผีเลยมาบอกเพิ่น
เป็นของลูกชาย
เป็นของลูกชาย
เอา พี่น้องได้เลขลูกชายแล้วบาดนี้ ลูกชายของแม่ไล บัดนี้แม่ไลเลยเอามาแล้วแม่ไลฝัน
ฝันว่าไปเอาบุญอยู่วัด
เอาบุญอยู่วัด ไปซื้อเสื้ออยู่วัดตัวหนึ่ง
แล้วก็ไปซื้อเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยว่านำเขา
อ๋อ จ้ะ จ้ะ โอ้ย ฝันดีอยู่
ไปได้ ค่ะ เสื้ออยู่ดิ
จ้ะ แต่ว่าแม่ไลยังบ่ทันซื้อซื่อๆ
บ่ทันซื้อ เดี๋ยวนี้ก็อยู่หัวบ่อนนอน
หนูก็จะตัดให้เด้อ พี่น้องเอ้ย
ซื้อ 50 ซื้อ 03 ตัว
03
30 ตัว
แล้วก็ 35 แล้วก็
05 ตัว
50 ถ้าเพิ่นกลับเอา มันก็จะสับกันได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็ว่า 03 ให้มันแม่นดิ เพิ่นก็เว้ากัน
50
เจ้าที่เจ้าทานก็เจ้าบอก
35 นะคะ แม่นว่าติ
แม่น
แม่นก็ให้เข้าเด้อค่ะ
งวดว่างหันเพิ่นเอาให้คือกันนั่น เพิ่นไปลงปัวคนนี่ให้ จ้ะ อัน 87
ให้ 87
ให้ 87
แต่ว่าแม่บ่ได้ถามลูกชาย
บ่ได้ถามลูกชายเขาไปไถนา โอ้ ตื่นมาเขาไป
เนาะ เนาะ แม่ว่าจั่งซั่นล่ะเนาะ มื้อนั้นเนาะ มื้อโค้งสุดท้าย หนูถามอยู่ว่าเลขลูกชายแม่ตัวใด โอ้ย เขาไปไถนา
เขาไปไถนา
ป๊าด เสียดายแท้แม่ 87 ว่าติ
87
เอา เสียดาย เสียดาย เอา งวดนี้ก็แม่มั่นใจตัวใด มักตัวใดคะ
แม่มั่นใจก็ถึง 30 ถึงอัน 50 นั่นเพิ่นบอกสิ 35 ต้องเอาซื้อตัดเอาแม่ ให้ว่ามักหมดสุโตอยู่นี่นี่
มักหมดสุโต
มักหมดสุโต แล้วสิซื้อหมดสุโต
เอา มักหมดสุโตพี่น้อง ก็เลยบ่ว่า
มันก็บ่หลายโต เน้นดอก มันตัวเดียวกันคือเก่าเนาะ
มักหมดสุโตกะพี่น้องจัดเด้อ มันมีสามหางเท่านั้นล่ะ ของแม่ไล
มันบ่หมด ก็เลย หลายดอก
จ้า เอา ก็ขอขอบคุณแม่ไลนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ เป็นเลขลูกชายเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เลขลูกชายงวดก่อน
เพิ่นคิวคู่งวดเด้
เพิ่นคิวสู่งวดว่าซั่น แต่งวดวังหันมาว่าสิมาเอานำเพิ่น เพิ่นผันไปไถนาพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ถามนะคะ ก็เลยบ่ได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลขลูกชายเพิ่นเด้อ เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็ฝันดี ว่าในวัดเป็นงาน เลขวัดก็ 30 พี่น้อง เลขวัดก็ 30 เด้อค่ะ เข้ากันที่ 30 หนูขอเน้นตัวนี้ดีกว่าแม่
เน้น 30
เอา เพราะว่ามันไปตรงกันกับเลขวัด แล้วแม่ก็ไปฝัน ไปฝันเกี่ยววัดเป็นงานอีกพี่น้องเอ้ย
บุญแตก
เอา ขอเน้น 03 นี่ล่ะค่ะพี่น้อง 30 กลับเอาเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมานนำแม่ไลในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 68 เด้อค่ะพี่น้อง เฮงเฮงปังปังว่าซั่นแม่ไลว่า เอา หลังจากหลุดแล้วก็จะเข้าตัวบาดนี้ ขอเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ